วันนี้กลับมาพบกับหนูเล็กอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็แน่นอนนะคะ มาหน้าสดเราก็จะมาแต่งหน้ากันนะคะ วันนี้ก็จะมาในลุคอะไรก็ติดตามชมกันได้เลยนะจ๊ะ วันนี้หนูเล็กลงบำรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ step ต่อไปเป็นการลงกันแดดจ้ามากันแดดที่ใช้ก็จะเป็นกันแดดตัวที่หนูเล็ก ใช้อยู่ทุกวันแล้วก็ขายด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแทนด้วย โอเค อวดเรียบร้อยแล้วเราก็จะบอกสรรพคุณของเขาตัวนี้นะคะ เป็นกันแดดหน้าฉ่ำวาวนะคะ แต่งลุคแบบหน้าเกาหลี หรือว่าจะแบบเป็นลุคแบบธรรมดาของเราที่เราแต่งในชีวิตประจำวันตัวนี้ก็ work นะคะ ไม่อุดตันนะคะแล้วก็ไม่ผสมรองพื้นด้วยตัวนี้เหมาะกับคนที่แบบ เป็นสิวอย่างเรานะคะ มาเราก็มาทากันเลย เดี๋ยวจะให้ดูสีของนางมันจะเป็นแบบสีขาวแบบนี้ทุกคน นี่ก็ทาไปเลยเดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ นี่ ให้ดูก่อนครึ่งหน้าทุกคน ฝั่งนี้คือฝั่งที่ลงแล้วและฝั่งนี้คือฝั่งที่ยังไม่ลงนะคะ เขาจะมีความฉ่ำวาวนิดนึงนะคะ ตัวนี้คือชอบมากใช้ทุกวันเลย ใครถนัดทาแบบไหนก็แบบนั้น โอ๊ยจะบอกว่าถ้าเสียงเบาอย่าว่ากันนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้เสียบไมค์นะคะ ไม่ได้ใส่ไมค์ ทาไปเลย กลิ่นนางหอมด้วยนะ เดี๋ยวที่เหลือทาที่คอก่อนเดี๋ยวค่อยมาเกลี่ยที่หน้านะคะทุกคน นี่เลยคือดีมาก ตัวนี้ใช้อยู่ทุกวันจ้ะ แล้วก็ทำให้เครื่องสำอางติดทนนานด้วยตัวนี้มันจะแบบฉ่ำๆนิดนึงนะคะ คนที่แบบ ชอบแต่งหน้าสายแบบเกาอ่ะคือต้องชอบนะคะ แต่นาง แบบว่าคุมมันนะจ๊ะฉ่ำๆแบบนี้คือไม่ได้ทำให้หน้ามันเพิ่มขึ้นเด้อ ฉันจะบอกให้ คือเลิศมากจ้ะเห็นไหม จะเห็นว่าจะมีความฉ่ำวาวคือ work มากนะคะตัวนี้